วันนี้จะพาไปดูบ้าน ทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับ เป็นบ้านที่สวยมาก ภายใน ดีมากนะครับ อยู่ที่ตำบลสวนแตงนะครับ ตรงข้ามกับ CJ สวนแตงแล้วก็โลตัส สวนแตงนะครับ 2ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำเนื้อที่24 ตารางวานะครับ ภายในถือว่าโอเคนะครับไม่ช้ำนะครับ ขายแค่ 1,100,000 บาทถ้วนนะครับ ผมดูแลเรื่องการยื่นกู้ให้นะครับยินดีให้คำปรึกษาครับท่านใดที่จะโทรมาปรึกษา ขอให้โทรมานะครับ 083-781-2978 นะครับ ก็มีอะไรที่จะสอบถามก็ยินดีนะครับ ขอเน้นโทรนะครับ ข้อความจะตอบน้อยนะครับเดี๋ยวตามผมมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าบ้านสวยแค่ไหน ครับผมตามมาครับ สวัสดีครับพามาดูบ้านนะครับเนื้อที่24 ตารางวานะครับ ทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับ ทาวน์เฮาส์2ชั้น2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ แถมแอร์2ตัวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนนะครับ บ้านนี้ถือว่าสวยมากครับ ถือว่า บ้าน ดีมากๆเลยนะครับซื้อไปแล้วรับรองไม่ผิดหวังนะครับ ภายใน ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ ครับเดี๋ยวพาดูห้องครัวนะครับ ห้องครัวนะครับมี เรียก built-in ด้านบนนะครับ ที่ใส่ ของต่างๆนะครับ ห้องครัวถือว่าสวยนะครับ มีปล่อง ควันด้วยนะครับ ถือว่าโอเคนะห้องครัวสวยนะครับ บ้านนี้ถ้าใครซื้อไปรับรองไม่ผิดหวังนะครับ ซื้อไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ผมรับประกันนะครับ สีก็ยังสวยอยู่นะสียังสดอยู่ ไม่มีรอยช้ำเลยนะครับ ดีพาไปดูห้องนอนนะครับ ห้องนอนด้านบนนะครับ ห้องนอนนะครับ ห้องนอนกว้างนะครับ ห้องนอนกว้างนะ นี่เป็นวิวด้านนอกนะครับ แล้วก็มีลูกกรงนะครับ กันนกนะครับ แถมแอร์ให้2ตัวนะครับมีแอร์2ตัว นะครับ ห้องนอนที่1นะครับ ห้องน้ำด้านบนนะครับ ห้องน้ำถือว่าโอเคนะครับ ชอบสีนะครับแล้ว ไม่ช้ำเลยนะครับสียังสดอยู่นะฮะ ถือว่าโครงการนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดีนะมากดีมาก นี่ห้องนอนที่2นะครับแถมแอร์ให้2ตัวนะครับ ซื้อไปนี่คุ้มนะครับ เดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับ ขายแค่ 1,100,000 นะครับ 1,100,000 นะครับ สนใจก็โทรมานะครับ 083-781-2978 นะครับ โทรมาปรึกษาได้นะครับ ดูแลการยื่นกู้ให้นะครับ ดูแลทุกขั้นตอนนะครับ ถือว่าสวยนะครับ คุ้มซื้อไปแล้วถ้าใครซื้อได้ถ้าใครได้ไปคุ้มนะครับ